Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ คุณอยู่กับผมโดเอกชัยครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของ AI ครับ AI อีกแล้วนะ เห็นผมพูดแต่เรื่องแต่ AI แทบจะทุก EP เลย ก็บอกว่ามันฮอตจริงๆอ่ะคราวนี้มาคุยกันในเรื่องที่ว่า AI เนี่ยได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการฟิตเนสในช่วงของโควิด -19 อย่างไรบ้างนะครับ จากการสำรวจชาวอเมริกันเกือบ 2,000 คนเนี่ยพบว่า กว่า 72% นะครับ รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ย สามารถที่จะออกกำลังกายได้ง่ายกว่าเดิมครับ ในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด -19 มีอัตราสูงกว่าก่อนที่จะเกิดการระบาดนะ เนื่องจากการที่ผู้คนไม่สามารถออกไปยิมออกไปออกกำลังกายได้ อาจจะไปจ็อกกิ้งสวนสาธารณะได้เนี่ย หรือบางคนที่อยู่บ้านว่างๆนานๆเข้าก็อาจจะรู้สึกเบื่อนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไรทำทุกอย่างแล้วก็เลยอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเกือบครึ่งเนี่ยของคนที่ออกกำลังกายเนี่ย ก็เริ่มมาใช้บรรดาแอปที่เกี่ยวกับฟิตเนสเป็นครั้งแรก แต่ในทางกลับกันครับกว่า 65% จากการสำรวจเนี่ยบอกว่า พวกเขาไม่มีแผนที่จะกลับไปสมัครสมาชิกฟิตเนสอีกนะครับถึงแม้ว่าบรรดาโรงยิมทั้งหลายเนี่ยจะเปิดให้บริการแล้วก็ตาม และอีก 80% ของผู้ชายเนี่ย มีการออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ คือเขาเรียกว่าอะไรมีเปอร์เซ็นต์การออกกำลังกายที่เพิ่มขึ้นมากกว่าตอนที่เขาเนี่ยต้องไปออกกำลังกายที่ยิม ก็คือเวลาที่ไม่ได้ไปยิมออกกำลังกายที่บ้านแล้วเนี่ย ก็คือหลายๆคนก็คือออกกำลังกายมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าตอนที่ไปยิมนะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เนี่ย ก็เอามาจากทางแอปของ Freeletics นะครับ ซึ่ง Freeletics เนี่ยก็เป็นแอปเกี่ยวกับฟิตเนสแอปหนึ่งครับที่เขาเก็บข้อมูลมานะฮะ คราวนี้ เมื่อผู้คนต้องออกกำลังกายจากที่บ้านเนี่ย เขาเลยต้องหาหรือว่าพึ่งพาอุปกรณ์รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่จะมาช่วยให้เขาเนี่ย มีความรู้สึกเสมือนว่าเขาเนี่ยกำลังออกกำลังกายอยู่ในยิมนะอย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนนั้นนี้เรื่องของ virtual fitness นะครับซึ่งก็คือ บรรดาเครื่องมือต่างๆหรือว่า แอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ต่างๆที่ เข้ามาช่วยเราเป็นเปรียบเสมือนกับเทรนเนอร์เสมือนจริงครับ ก็อย่างเช่น Freeletics อ่ะคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยคือ Freeletics เนี่ยเขาก็เป็น ฟิตเนสแอปแอปหนึ่งนะครับซึ่งใช้ AI อ่ะ มาช่วยในการ เขาเรียกว่าสร้างข้อมูล generate plan สำหรับบรรดาพวกที่ต้องการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งแอปเนี่ยมีผู้ใช้งานกว่า 47 ล้านคนทั่วโลกนะครับ ใน 160 ประเทศ คราวนี้มาคุยเรื่องของ AI ดีกว่า คือ AI ก็ต้องคู่กับ Machine Learning เนาะ เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับสำหรับวงการฟิตเนสสมัยใหม่นะครับ ตั้งแต่บรรดาอุปกรณ์ออกกำลังกายสุดไฮเทคต่างๆ อย่างเช่น ที่ผมเคยพูดไป Peloton ต่างๆ Formlight อะไรเงี้ยที่เป็นเหมือนกับ กระจกเป็นกระจกที่คอย track การขยับเขยื้อนร่างกายของเราอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งแน่นอนพวกนั้นก็จะราคาสูงนะครับ ก็สำหรับคนที่พอจะมีกำลังนิดนึงก็ใช้อุปกรณ์พวกนั้นนะครับ แต่สำหรับคนที่อาจจะ ค่อยมีเงินหรือว่าเห็นว่าไม่จำเป็นสามารถออกกำลังกายได้เนี่ยก็จะหันไปพึ่งพาบรรดาแอปพลิเคชันต่างๆ ไอ้พวกบรรดาที่เป็น แอปฟิตเนสอย่างเช่น Freeletics ที่เรากล่าวไป หรือว่าที่ดังๆอีกเจ้านึงคือ Fitness AI นะ ซึ่ง ไอ้พวกข้อดีของแอปพวกนี้คือพอมันมี AI มี Machine Learning มาเกี่ยวข้องเนี่ย มันก็จะ ฉลาดนะเพราะว่ามันผ่านการ train ข้อมูลอย่าง Fitness AI เนี่ยตามข้อมูลที่เขาเคลมนะครับ ก็บอกว่า อัลกอริทึมของเขาเนี่ยผ่านการ train ข้อมูลมาถึง 5.9 ล้านนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการ work out ต่างๆครับ ก็คือมันทำให้พวกมันเนี่ยฉลาด แล้วก็ แนะนำการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับ คนคนนั้นได้นะ ซึ่งโอเคเราว่าไอแอปเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาแทนที่เทรนเนอร์ที่เป็นคนได้นะครับ แต่ว่า ด้วย AI เหล่านี้เนี่ยมันอย่างที่บอกคือมันจะเรียนรู้จากตัวเราเพื่อสร้างแผนการออกกำลังกาย ใหม่ๆครับสำหรับเราโดยเฉพาะผ่านการเรียนรู้จากข้อมูลเป็นล้านๆชุด เพราะว่าแอปเนี่ยมันใช้ ส่วนใหญ่มันจะใช้กันทั่วโลกนะมันก็จะเก็บข้อมูลมา จะเรียนรู้ซ้ำไปซ้ำมาครับเพื่อที่จะแนะนำแผนที่เหมาะสมสำหรับเรา ในขณะที่ AI เนี่ยสามารถช่วยให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับ แต่ที่สำคัญคือเรื่องของจิตวิทยานะเพราะว่าการที่เราจะลุกออกขึ้นมาออกกำลังกายเนี่ยบางทีมันแค่ AI มาบอกเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้เรา เกิดแรงจูงใจมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าจิตวิทยานี่ก็สำคัญนะครับที่จะทำให้ เราเนี่ย มีแรงกระตุ้น แล้วก็มีวินัยอยากที่จะออกมันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็เลยมีข้อมูลครับจากการสำรวจในปี 2000 เนี่ยพบว่า 65% ของผู้ชายนะครับ แล้วก็ 55% ของผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่า พวกเขาเนี่ยมักจะมีความกลัวนะครับเมื่อต้องไปออกกำลังกายที่ยิมนะ ซึ่งเอาจริงบางทีแล้วก็ หวั่นๆนะคือผมก็ไม่ค่อยได้ไปยิมนะแต่ว่าสมมุติถ้าให้เราคิดอยู่ดีเราจะไปยิมเนี่ยเราก็แบบ อาจจะเขินๆในอายโอ้โหบางคนแบบ เขาฟิตดีจังเลยแต่เราไปนี่ <laughs> มันไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือคราวนี้ก็ใจเราเสียละ นะมันก็ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพจิตเท่าไหร่แล้วก็ ทำให้เราเนี่ยขาดวินัยในการที่ออกกำลังกายไปนะครับ ก็เลย คนมันไม่กล้าอะไรเงี้ยครับ ในขณะที่อีก 65% ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยก็บอกว่าการออกกำลังกายที่บ้านคนเดียวเนี่ย เพิ่มความมั่นใจมากกว่านะ ซึ่งผมนี่น่าจะเป็น 65% หลังมากกว่านะครับ และคราวนี้ AI มันทำหน้าที่อะไรบ้างครับ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ จากทางแอป Freeletics นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม ข้อแรกนะครับ ก็คือมันจะทำนายว่าการออกกำลังกายแบบไหนเนี่ยที่เราเนี่ยจะทำได้ แล้วเราก็อยากจะทำด้วย <laughs> นะคือบางที เรามันก็แอปมันก็รู้นะว่าถ้าเราแนะนำอย่างนี้ไปหนักไปไอ้เดี๋ยวนี่ไม่ทำแน่เลยอะไรอย่างนี้ มันก็จะช่วยเราเลือกนะครับ ว่าอะไรที่มัน เหมาะสมกับเรานะครับ โดยการวิเคราะห์จากโปรไฟล์ของเราที่เรากรอกข้อมูลไปนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับ user อื่นๆ จากทั่วโลกนะครับ จากนั้นเนี่ยแอปก็จะทำการสร้างแผนการออกกำลังกายขึ้นมา ในขณะเดียวกันมันก็จะทำการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่า ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยออกมาเป็นอย่างไรครับ แล้วมันก็จะทำการปรับปรุงแผนให้เหมาะสมนะ ต่อมานะก็คือมันก็จะแนะนำครับรูปแบบการออกกำลังกายก็คือทำการประยุกต์ให้เข้ากับอุปกรณ์เนี่ยที่เราเนี่ยมีอยู่ที่บ้านนะครับ เนื่องจากบางทีเราอยู่บ้านเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เหมือนกับที่เราอยู่ในยิมนะ นอกจากข้อมูลของผู้ใช้แล้วเนี่ย AI ก็ยังทำงานโดยรับข้อมูลจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกกำลังกายนะครับ ข้อมูลเชิงลึกรวมถึงผลลัพธ์ที่อัปเดตอย่างต่อเนื่องของผู้ใช้หลายสิบล้านคนเนี่ย นำมาปรับใช้ให้เข้ากับความสามารถ แล้วก็เป้าหมายในการออกกำลังกายเฉพาะบุคคลนะครับ เพื่อเพิ่มความสามารถ AI เนี่ยเขาก็จะประเมินว่า เราเนี่ยควรจะทำอะไรบ้าง ออกกำลังกายแบบไหนบ้างนะเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับ คราวนี้เราอาจจะเกิดคำถามว่าถ้ามันเจ๋งขนาดนี้แล้วเนี่ย ในอนาคตมันจะสามารถที่จะมาแทนเทรนเนอร์ที่เป็นคนจริงๆได้ไหมนะ คือถ้ามองในบางมุมเนี่ยโอเคว่า AI อาจจะเป็นโค้ชได้ดีกว่าเทรนเนอร์ที่เป็นมนุษย์ เพราะว่า ด้วยความที่มันมีข้อมูลเนี่ยมันประมวลผลข้อมูลมหาศาลอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วมันก็รู้รูปแบบการออกกำลังกายทุกชนิดมันก็เลยสามารถที่จะติดตาม process ของผู้ใช้ได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมัน มีค่าใช้จ่ายถูกกว่ามากครับ เพราะว่าเทรนเนอร์เป็นคนอาจจะต้อง เสียเงินเป็นค่าจ้างรายชั่วโมงรายเดือนอะไรก็ว่าไปครับ แต่ว่าแอปเนี่ย บางแอปก็โหลดฟรีด้วยซ้ำไปนะครับ หรือบางทีจะมี in-app purchase ก็คือแค่ หลักร้อยไม่กี่ร้อยบาทก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมองอีกมุมนึงเนี่ยผู้ฝึกสอนที่เป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของจิตวิทยาที่ดีกว่านะครับ เพื่อใช้ในการกระตุ้นนะครับ สร้างแรงจูงใจนะครับ เพราะว่าพอเป็นคนเนี่ยเขาก็จะ พูดคุยกับเราแล้วก็ชักจูงเราได้มากมากกว่าแอปพลิเคชันที่เขาไม่ได้มีการตอบโต้กับเรานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเทรนเนอร์ที่เป็นมนุษย์เนี่ยเขาจะสามารถสังเกตเห็นความผิดปกติต่างๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้น กับตัวเราในระหว่างที่เราออกกำลังกายนะอย่างเช่นว่าอาจจะเกิดการบาดเจ็บ ออกกำลังกายผิดพลาดเลยเขาได้แนะนำแล้วก็แก้ไขปัญหาได้แบบเรียลไทม์ซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับของ AI นะครับ แต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ออกมาจากการสำรวจเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่า AI เนี่ย มันช่วยให้ระดับของการออกกำลังกายเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงกว่าคือมีประสิทธิภาพมากกว่า การที่คนเราออกกำลังกายในรูปแบบเก่านั่นคือ ไปออกกำลังกายที่โรงยิมอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่ว่าเราจะเลือก AI ใช้แอปพลิเคชัน หรือว่าจะเลือกออกไปที่ยิมเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือความสม่ำเสมอนะครับ อันนี้แน่นอนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น key หลักอยู่แล้วในการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีหรือว่าร่างกายที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับ จากทาง Freeletics แล้วก็บทสัมภาษณ์จาก Forbes ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.